PCOS คืออะไร มีอาการผิดปกติยังไง แพทย์วินิจฉัยอย่างไร หมอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ PCOS ย่อมาจาก Polycystic Ovarian Syndrome เป็นภาวะเรื้อรังผู้ป่วยที่มีภาวะ PCOS มีฮอร์โมนที่ไม่สมดุล มีฮอร์โมนเพศชายมากเกินไป มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาน้อย มาช้าหรือขาดหายไป มีอาการที่เกิดจากฮอร์โมนเพศชายมาก สิวขึ้นผิวมันขนดกขึ้น มีหนวดขึ้น มีขนต้นขาขึ้น ผมร่วงมากขึ้น น้ำหนักขึ้นง่าย ลดน้ำหนักได้ยาก บางรายมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน และมีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้น PCOS มีเกณฑ์ สาม ข้อในการวินิจฉัย ข้อที่ หนึ่ง คือรอบเดือนมีความผิดปกติ เมื่อพบแพทย์แล้วแพทย์จะมีการสอบถามประวัติรอบเดือนอย่างละเอียด ข้อที่ สอง อาการหรือผลเลือดที่บอกว่ามีฮอร์โมนเพศชายสูง ข้อสุดท้าย อัลตราซาวด์ดูรังไข่แล้วพบเห็นภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ มักจะเป็นการตรวจอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดหรือทวารหนัก เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจนที่สุด แล้วหมอจะมาพูดถึงแนวทางการดูแลผู้ป่วย PCOS ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ